สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการเข้าใช้งานระบบ Toschool ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับผมเคยแนะนำคุณครูเข้าใช้งานเฉพาะในโทรศัพท์มือถือนะครับ ลืมไปว่า ในระบบคอมพิวเตอร์ควรที่จะแนะนำคุณครูให้เข้าใช้งาน นะครับ อ่ะเริ่มต้นกันเลย สิ่งแรกนะครับคุณจะต้องทราบนะครับก็คือ ชื่อนะครับชื่อเว็บไซต์ นะครับชื่อเว็บไซต์ตามนี้ครับมีสองส่วนที่คุณครูจะต้องจำ นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือชื่อของเว็บไซต์ของเขา ก็คือ true school dot in แล้วก็ข้างหลังก็เป็น virtual host ของโรงเรียนเรานะครับ เป็นตำแหน่งที่เก็บเว็บไซต์ Toschool ของโรงเรียนเรา นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูต้องจำทั้งหมดนี้ครับแต่เน้นย้ำตรงส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงส่วนด้านหลังตรงนี้ คือที่เก็บเว็บไซต์ Toschool ของโรงเรียนเรา นะครับ ต้องย้ำนะครับเพราะว่าบางคนนะครับ แจ้งผมมาว่าล็อกอินไม่ได้เลยอันนี้เป็นปัญหาตั้งแต่สมัย อยู่ที่โรงเรียนเดิมนะครับ ล็อกอินไม่ได้เลยล็อกอินไม่ได้เลยอ่ะ พอผมไปดูนะครับ อันเนี้ย เป็นของนางรองพิษอย่างเงี้ย <laughs> คุณครูไม่ได้อยู่โรงเรียนนางรองพิษคุณครูจะล็อกอินได้ยังไง นะครับอ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่าทีนี้เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อะไรคือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ พูดง่ายๆแปลง่ายๆก็คือโปรแกรมที่เราใช้เล่นอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ในที่นี้ บางคนก็ยังไม่รู้จักอีกนะครับ ในที่นี้เครื่องผมก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆที่สุดนะครับก็คือ Google Chrome อันนี้คุณครูน่าจะรู้จักดี นะครับ เสร็จแล้ว อีกอันนึงอันดับสองนะครับที่ผมชอบใช้นะครับ ก็คือ Firefox นะครับ แล้วก็อันดับสามนะครับ สมัยก่อนเป็น Internet Explorer นะครับปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็น Microsoft Edge อ่าสีฟ้าๆสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เหล่านี้คือโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้คุณครูพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงไปใน address bar นะครับ address bar ก็คือแถบยาวๆด้านบน มีไว้สำหรับใส่ ที่อยู่เว็บไซต์ให้พิมพ์ลงไปเห็นไหมครับ toschool dot in แล้วก็ slash snpbr นะครับ พอกด enter ปั๊บมันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะครับ บางคนไปกดเป็นตัวอื่นนะครับบางคนไปเลือกนะครับ ไปเลือก คลิกเอาเนี่ยมันกลายเป็นตัวอื่นเห็นว่าเป็น Toschool กลายเป็นตัวอื่นนู่นไปโผล่ที่โรงเรียนอื่นนะครับลงชื่อยังไงก็ลงชื่อไม่ได้นะครับอ่ะ อันต่อไปนะครับ เมื่อคุณครูมาถึงนี้แล้วนะครับ คุณครูก็ต้องใส่ username และ password นะครับ username ตรงนี้ผมแจ้งคุณครูไปแล้วนะครับสำหรับคุณครูจะเป็น เลข สิบสาม หลัก เลข สิบสาม หลัก ขออภัยนะครับใช้เมาส์เขียน นะครับ เลข สิบสาม หลัก ส่วนรหัสผ่านนะครับ ผมได้แจ้งคุณครูในไลน์แล้วนะครับ แจ้งคุณครูไปแล้ว บางท่านก็เข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วให้คุณครูคลิกที่ ครูนะครับ คลิกที่ครู นะครับคุณครูจะได้เข้าไปในระบบในฐานะครู ถ้าคุณครูไปคลิกผิด คลิกที่นักเรียนน่ะ ไปคลิกที่นักเรียนตรงเนี้ย คุณครูก็จะเข้าไม่ได้ นะครับอ่ะ user ผมผมได้เข้าไปเปลี่ยนทั้ง user และ password นะครับ มันก็เลย สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะเมื่อเข้ามาแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นการเข้าใช้งานระบบ นะครับ ให้คุณครูไปรับชมคลิปต่อไปนะครับ ก็คือการทำ โครงสร้างรายวิชาของคุณครูนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะปรับปรุง รหัสผ่านนะครับ ก็สามารถคลิกที่ปรับปรุงข้อมูลได้นะครับ คุณครูสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณครูได้เลย นะครับ สำหรับท่านท่านผอนะครับ ท่านผอก็เลขประจำตัว สิบสาม หลักเช่นกันนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็ที่ผมได้แจ้งในไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ